จะเชิญชวนคุณผู้ชมค่ะไปร่วมกันชมคอนเสิร์ตดีๆคอนเสิร์ตหนึ่งค่ะซึ่งจัดขึ้นโดยคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์คอนเสิร์ตในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อจะนำรายได้นะคะเข้าสู่คณะทันตแพทยศาสตร์เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาที่นี่ค่ะ โดยวันนี้คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้จัดแถลงข่าวคอนเสิร์ตการกุศล Rhythm of the Star Tree ค่ะโดยมีคุณสมพรใช้บางอย่างประธานกรรมการบริหารกองทุนมูลนิธิเฉลิมพระเกียรติ 100 ปีสมเด็จย่าของคณะทันตแพทยศาสตร์มอ.หาดใหญ่และทางด้านคณบดีคณะทันตแพทยศาสตร์และก็ทางด้านของประธานจัดการคอนเสิร์ตนะคะร่วมกันแถลงข่าวความพร้อมของการจัดกิจกรรมคอนเสิร์ตการกุศลเฉลิมฉลองครบรอบ 35 ปีคณะทันตแพทยศาสตร์ โดยทางด้านของคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะคะก็จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 21 มกราคมนี้ค่ะหรือว่ามกราคมปีหน้านี่แหละค่ะที่บริเวณหาดใหญ่ฮอลล์ชั้น 5 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ซึ่งก็จะมีศิลปินระดับแถวหน้าของเมืองไทยทั้งในตำนานและศิลปินรุ่นใหม่มาร่วมให้ความบันเทิงด้วยนะคะการจัดคอนเสิร์ตการกุศลในครั้งนี้ค่ะมีขึ้นเพื่อจะนำรายได้จากการจัดงานสมทบกองทุนเฉลิมพระเกียรติ 100 ปีสมเด็จย่าของคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์โดยจะนำไปช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสทางทันตกรรมเช่นผู้ป่วยปากแหว่งเพดานโหว่ผู้ป่วยที่ต้องฟื้นฟูสภาพด้วยกระดูกขากรรไกรและใบหน้าประดิษฐ์ผู้ป่วยเด็กพิการที่มีโรคทางระบบและการออกหน่วยทันตกรรมพระราชทานค่ะรวมไปถึงทันตกรรมเคลื่อนที่ในพื้นที่ห่างไกลนอกจากนี้ก็จะนำรายได้บางส่วนนำมาใช้ในการดำเนินงานของคณะทันตแพทยศาสตร์ด้วยนะคะ สำหรับศิลปินนะคะที่จะมาร่วมมอบความสุขให้สำหรับงานนี้ก็คืออย่างเช่นคุณเศรษฐาศิระฉายาค่ะคุณชมพูฟรุตตี้ปุ๊อัญชลีเจนนิเฟอร์คิมปานธนพรบีพีรพัฒน์และคุณสแตมอภิวัฒน์ซึ่งบอกว่าทางคณะผู้จัดงานบอกว่าไม่ต้องคำนึงเรื่องของแสงสีเสียงค่ะจัดเต็มอย่างแน่นอนงานนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าจะจัดกันวันอาทิตย์ที่ 21 มกราคม 2561 ที่หาดใหญ่ฮอลล์ชั้น 5 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่จะเริ่มทำการแสดงตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปบัตรจำหน่ายในราคา 3,000 2,500 2,000 1,500 บาท 1,000 และ 700 บาทส่วนใครอยากจะซื้อบัตรในราคาสุดพิเศษนะคะนั่ง 2 แถวหน้าสุดเลยจะจำหน่ายในราคา 12,000 บาทค่ะแล้วก็คนที่ซื้อบัตรสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามีเสียงให้สัมภาษณ์ของประธานจัดงานคอนเสิร์ตการกุศลในโอกาสครบรอบ 35 ปีคณะทันตแพทยศาสตร์มอ.หาดใหญ่ค่ะ
เพดานโหว่เนี่ยปัจจุบันนี้คือมีปริมาณสูงขึ้นนะคะ แล้วก็แม้ว่าเราจะมีได้รับการสนับสนุนจากสปสช.หรือบัตรทองเนี้ยค่ะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายบางอย่างเนี้ยมันไม่เพียงพอ เพราะว่าต้นทุนในการที่จะมาแก้ไขปัญหาให้เขาเนี่ยเยอะมาก เช่นต้องขยายกระดูกขากรรไกรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเครื่องมือเนี่ยราคาเป็น 3-4 แสนบาทอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้ แต่ละปีเรามีค่าใช้จ่ายในเรื่องการรักษาเนี่ยค่อนข้างเยอะท่านประธานกองทุนก็เลยแบบเราต้องมีกิจกรรมในสิ่งเหล่านี้ปีหนึ่งปีหนึ่งหลายครั้งมากเลยไม่ว่าจะโบลิ่งไม่ว่าจะเปตองไม่ว่าจะแบบผ้าป่าหรืออะไรอย่างเงี้ยมีหลายอย่างมากเลยค่ะก็เลยทำให้แบบว่า อันเนี้ยคอนเสิร์ตครั้งนี้มันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่แบบว่าพอเราจัดกิจกรรมเยอะขึ้นเนี่ยเราก็แบบมีรายได้ส่วนหนึ่งที่เราต้องเอาให้เข้ากองทุนปกติแล้วเราจะเข้าแค่แบบ 50% อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ครั้งเนี้ยน่าจะมากกว่า 60-70% ที่จะเข้ากองทุนเพราะว่า เราตระหนักเรื่องนี้มากเลยตอนนี้เพราะว่าผู้ป่วยเยอะมากจริงๆแล้วเรามีเอมว่าเราอยากได้สักประมาณ2ล้านเพื่อจะเข้ากองทุนนะคะแต่เราก็ยังไม่แน่ใจว่าเราจะได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ2ล้านนี่หมายถึงหักค่าใช้จ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะตอนนี้เรามีผู้สนับสนุนก็ประมาณล้านกว่าบาทมีผู้ซื้อบัตรVIP ที่เราพยายามขายเนี่ยค่ะก็ประมาณหนึ่งแล้วก็มีลูกศิษย์เก่าบริจาคมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะกองแบบตรงนี้ก็ได้แต่ว่าเราก็อยากแบบเราจัดคอนเสิร์ตเราก็อยากให้ชาวหาดใหญ่หรือจังหวัดใกล้เคียงเนี้ยมาสนุกในคอนเสิร์ตเราด้วยเพราะศิลปินก็คุณภาพดีคืออยากขายบัตรหมดอยากอย่างนั้นเพราะว่ามันก็ยิ่งเป็นการเพิ่มจำนวนเงินเม็ดเงินเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ากองทุนเนี่ยมีรายจ่ายปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ย 4-5 ล้านบาทนะคะในการที่จะ ดูแลรักษาผู้ป่วยเนี่ยค่ะนะคะ
ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตดีๆนะคะที่รวบรวมเอาศิลปินระดับแถวหน้าของเมืองไทยทั้งศิลปินรุ่นเก่าแล้วก็ศิลปินรุ่นใหม่ที่หลายคนชื่นชอบค่ะก็ถือว่าเป็นการสร้างความสุขให้กับตัวเองแล้วก็ยังเป็นการมอบความสุขนะคะผ่านการซื้อบัตรคอนเสิร์ตที่จัดขึ้นโดยคณะทันตแพทยศาสตร์ม.หาดใหญ่ในโอกาสครบรอบ 35 ปีค่ะผู้ที่สนใจก็สามารถที่จะสอบถามหรือว่าจองตั๋วได้แล้วนะคะโดยเข้าไปดูรายละเอียดกันได้ที่ Facebook 35 ปีคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะบัตรนะคะสูงสุดเนี่ยถ้าใครอยากจะดูแถวหน้า2แถวแรกค่ะ 12,000 บาทหรือว่าจะมีราคาแถวหลังจากนั้นก็จะมี 5,000 3,000 2,500 บาท 1,500 บาทแล้วก็มีถูกสุดอยู่ที่700 บาทดูตามกำลังตัวเองนะคะถือว่าเป็นการมอบโอกาสและก็สิ่งดีๆให้กับผู้ป่วยด้านทันตกรรมของคณะทันตแพทยศาสตร์มอ.หาดใหญ่ค่ะ